อีกครั้งหนึ่งกับผมนะครับ วันนี้ ผมจะมา เป <coughs> รียบเทียบรถตู้ที่เมืองไทยกับรถตู้ที่เมืองนอกว่ามันต่างๆกันยังไง อ่ะ เริ่มเลยนะครับ หนึ่ง การเดินทางที่เมืองนอกคือหนึ่ง เขาเน้นความสบายสะดวกสำหรับคนพิการด้วย ไม่ใช่แค่สำหรับคนที่เดินได้อย่างเช่น เห็นได้ในรูปนี้ และอีกอย่างคือบรรจุคนเยอะไม่ใช่น้อย แสดงว่าหนึ่งกฎหมายที่นู่นคือรถตู้จะมีขนาดยาวกว่าที่ที่เมืองไทยนะครับ อ่ะ ลองมาดู อืม <coughs> ลองมาดู เดี๋ยวจะอธิบายความรายละเอียดให้ รถที่เมืองนอกจะมีสิบสี่ที่นั่งเหมือนที่เมืองไทย แต่หนึ่ง เมืองนอกจะใช้เครื่อง วี หก อันนี้เป็นของ ของ Comtran Commercial Specialty Vehicles อืม จะมี จะมีประตูอะไรก็เหมือนกันหมด แต่จะต่างกันตรงที่เครื่อง ส่วนใหญ่จะเป็นเครื่อง หก สปีด เอ่อ วี หก อะไรพวกนี้ครับ คือเครื่องที่มันจะแรงกว่า ส่วนรถก็จะยาวกว่าด้วย อืม รถอยู่ที่ รถอยู่ที่ หก ห้าเมตรครึ่ง ประมาณนั้นนะครับ รถที่นู้นจะยาวกว่า เพราะว่าหนึ่ง ที่เมืองนอก ที่เมืองนอกการโค้งเข้าโค้งอะไรในเมืองอะ ซอกแซกซอกแซกจะไม่มี เขาเลยได้เปรียบตรงที่ว่าเขาสามารถทำรถให้ได้ยาวกว่า เพราะว่าการเข้าโค้งของสำหรับเขามันไม่ใช่เรื่อง มันไม่ใช่ปัญหา เขาสามารถที่เขาจะทำให้รถตู้ยาวกว่าได้ แต่แล้วเรื่องของขาอะไรเงี้ย การวางขาของของลูกค้ามันจะสบายกว่า เห็นด้วยไหมครับ <coughs> และอีกหนึ่งอย่าง ที่คุณอาจจะแปลกใจคือ ถ้าคุณไปนั่งรถตู้เมืองนอก สิ่งที่คุณจะเห็นคือสิ่งนี้ เมืองไทยมันจะตรงข้ามนะครับ ช่อง ช่องเดินของเมืองไทยจะอยู่ข้างซ้าย ไม่ใช่ข้างขวา เพราะว่าพวงมาลัยที่เมืองไทยอยู่ข้างขวา ทางเดินเรืออยู่ข้าง ข้างซ้ายใช่ไหม เพราะประตูอยู่ข้างซ้าย แต่เมืองไทยอยู่ เออ แต่เมืองนอกอยู่พวงมาลัยอยู่ข้างซ้าย ทางเดินเรืออยู่ข้างขวา แล้วรุ่นที่ขายดีที่สุดของที่เมืองนอก โอ้ ขออภัยด้วยครับ สะอึก รุ่นที่ขายดีที่สุด ที่ <coughs> ที่เมืองนอกจะ อยู่ที่ จะอยู่กับยี่ห้ออะไร จะอยู่กับ อ่ะให้เดาเอาครับ ที่เมืองนอกจะเป็น <coughs> ที่เมืองนอก รถที่ขายดีที่สุดจะเป็น Volkswagen กับรถเบนซ์กับ Ford ครับ จะมีอยู่ประมาณนี้แหละ Commercial Vehicles คือหนึ่ง Commercial Vehicle รถตู้ของ Commercial Vehicle Vehicle ขายดีที่สุด รองลงมาจะเป็น Ford กับ Renault Master อันนี้คือยุโรปนะครับ ส่วนยุโรปไม่เกี่ยวกับเอเชีย เอเชียอยู่แล้วที่หนึ่งจะเป็น Toyota ไฮไฮ Hiace แต่ไม่รู้ว่าคนไทยเรียกว่าอะไร ตัวนี้จะขายดีที่สุดในเมืองไทย กฎหมายข้อบังคับ ที่นี่กับที่นู่นต่างกันยังไง มีใครสนใจเรื่องนี้หรือเปล่า <laughs> เอ่อ สำหรับคนที่อยากรู้กฎหมายที่นู่นต่างกันยังไง กฎหมายกับที่นี่แตกต่างกันยังไง แล้วทำไมสำหรับคนที่แปลกใจว่าทำไมถึงเมืองไทยมีอุบัติเหตุที่เยอะกว่า แล้วมีคนที่เสียชีวิตเยอะกว่า คือหนึ่ง ที่เมืองไทยแต่ก่อนนี้ไม่ต้องรัดเข็มขัด ที่นู่นรัดตลอดแล้ว อยู่แล้ว รถคันไหนไม่เข็มขัดก็ถือว่าหมดสิทธิ์การ กับการใช้รถยนต์รถยนต์ตัวนั้นบนถนน อ่ะ ข้อบังคับของในยุโรปคือรถทุกคันต้องมี เอ บี เอส รถคันไหนไม่มี เอ บี เอส ก็เหมือนกัน เหมือนกับขับแค่เอ่อเข็มขัดนี่แหละ ไม่มีเข็มขัดนิรภัยก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะขับรถบนถนนได้ หรือเอารถเอารถออกมาใช้ได้ หรือรถที่ไม่มี เอ บี เอส ก็เช่นกัน อันนั้นส่วนยุโรปนะ เอิ่มข้อจำกัดความเร็วของรถที่ ใช้บรรทุกคนหรือเป็นรถของขนส่งนั่นเอง คือความเร็วจะไม่เกิน แปดสิบ หรือ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้า มันก็จะมีข้อบังคับของเขาอีก อีก อีกว่าถ้าถนน เอ่อ ไฮเวย์กับในเมือง ในเมืองอยู่แล้ว ในเขตชุมชนห้ามเกิน ห้าสิบ ที่เมืองนอกก็จะเป็นอย่างเงี้ย อ่า ผมไม่ได้ต่อว่านะ ไม่ได้ว่าอะไร คือผมกำลัง พูดไงเปรียบเทียบ อ่า แล้วอีกอย่างคือ ที่เมืองไทย ซึ่งกฎนี้เมืองไทยยังไม่มี แต่ก็กำลังนำมาเข้าอยู่เรื่องภาษี ที่เมืองไทยแต่ก่อนนะ ตอนนี้ไม่ยังไม่รู้ว่าเป็นยังไง ยัง ยังไม่ ไม่ได้ฟังอัปเดต ที่เมืองไทย ภาษีรถจะถูกลงเรื่อยๆ ยิ่งใช้ยิ่งถูก แต่เมืองนอกยิ่งใช้ยิ่งแพง เครื่องใหญ่ก็ยิ่งแพง เหมือนที่ผมพูดเมื่อกี้เครื่อง วี หก เครื่อง สามจุดสอง เครื่อง สามจุดสี่ สี่จุดสอง เครื่องพวกเนี้ยภาษีจะเยอะ <coughs> สาเหตุที่เมืองนอกเขาไม่ค่อยใช้รถตู้กันก็เพราะอย่างเงี้ยครับ ภาษีมันเยอะ แต่สำหรับรถตู้ที่เมืองไทยเราอาจจะ เราเมืองไทยเราใช้เครื่อง สามจุดสอง เอ้ย สามจุดศูนย์ เครื่อง สามพัน ซึ่งสำหรับคนที่ขับรถก็รู้กันดีว่าเครื่องใหญ่ระยะทางไกลประหยัดน้ำมัน แต่เครื่องเล็กระยะทางไกลเปลือง ดันกลับมาเปลือง ก็ <coughs> ก็เลยเมืองนอก ส่วนใหญ่คนที่ออกรถตู้คือใช้ในกับกับการเดินทางไกลหรือขับรถไกล ก็เลยทำแต่เครื่องใหญ่ๆ นี่คือการสรุปผลรถตู้ระหว่างประเทศยุโรปเอ้ย ระหว่างถิ่นยุโรปกับเอเชียต่างกันยังไง แต่ส่วนใหญ่เอเชียประเทศอื่นผมก็ไม่รู้นะ แต่เปรียบเทียบกับไทยก็แล้วกัน สำหรับวันนี้เดี๋ยวจะอัปเดตกับ YouTube อีกนิดนึง การอัปเดตใหม่ บางคนถามว่าการอัปเดตใหม่ เวลาผมมาอย่างเงี้ยหมายความว่าไง เอ่อ การอัปเดตใหม่หมายความว่าเกี่ยวกับธุรกิจของผมว่ามันมีอะไรใหม่ไหม มีอะไรที่ ที่อยากให้คนอื่นรู้ไหม เนี่ยแหละ คือการอัปเดตใหม่ของผม คืออะไรที่ผมคิดว่าคนต้องควรจะรู้ว่ามัน มันมีอะไรจะเกิดขึ้นบ้างใน ในวันต่อ ต่อมา ผมก็จะทำการอัปเดตใหม่อยู่เรื่อยๆ แต่ก็ไม่เข้าใจทำไม ส่วนใหญ่แล้วไม่มีใครมาดู ดูเก้าครั้ง ดูเก้าครั้งในหนึ่งวัน ไม่เคยมีอะไรอย่างนี้เลย ส่วนใหญ่หนึ่งวันนี่ปั๊บขึ้นแล้ว ร้อย ร้อยห้าสิบ พันสี่ พันสอง แต่นี่เงียบ อ่ะ สำหรับนี้ก็พอแค่นี้ อย่าลืมติดตาม อย่าลืมไลค์ อย่าลืมแชร์ ขอบคุณที่สนับสนุนผม แล้วก็เจอกันพรุ่งนี้ในวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ